เอาล่ะ ทุกคนผมขออืมฮอตแขก แจกใบ ใบเลยวะ อะไรไปเลยไปเลยไปเลย โอ้เข้าปุ๊บเข้าเข้าห้องปุ๊บมันจะมีเสียงลมทีนอยู่ คน เอาล่ะได้เวลา คิดอะไรเดี๋ยว อะไรดี
ที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น
ก็ไงกูก็เอาใหม่ ไอ้ตัวที ว่าเออเกลียดเทคนนี้เองเอามาร้องเฉยๆ ไอ้ต้องการฟังเพลงดีๆทุย
พอใกล้วันแม่เนี่ยเลย
กำลังเหนื่อยกำลังโต
มีได้ได้
ฉันจะโกให้กำลังใจ ไก่โต
มึงการได้ว่า
ด้วยคำคำนี้
สองน้ำน้ำน้ำอันนั้นคือสวยหน่อย
สม น้ำนา
มึงมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแบบ
กำลังเหนื่อยกำลังโตฉันจะโก
มึงไปด้วย ถ้ากูมีภาพแล้วกูอยากเอาภาพแบบว่า ภาพแบบว่ามีคือที่เออ มีไอ อะไรกูมึงรู้จักอะไรบ้างวะกูไม่รู้จักมึง มึงมี cameraman หนึ่งคนกำลังเดินอยู่ใช่ไหม มึงเห็นมึงเห็นเขาแบบซื้อหวยไปสิบอันแล้วแบบ แล้วแบบ มาซื้อแบบมึงแล้วมันไม่ได้สักอันเลยมึงคิดมันรู้สึกไง ไอเนี่ยคิดว่ากู กูไม่อยากทำเลยกูไป react เลย
น้องสาวมาฟ้องแม่ว่า เธอไปเห็นบุหรี่ในห้องของพี่สาว จึงจะชวนให้แม่ไปค้นดู
เอาตรงๆนะ
แม่เริ่มค้นลิ้นชักในห้องของพี่สาวก็เจอแต่ขนมมากมาย แล้วก็ไปเจอบุหรี่ แต่ดูดีๆมันเป็นแค่อมยิ้มที่ทำเลียนแบบบุหรี่แม่จึงตะโกนเรียกให้พี่สาวมานี่
โอ้แม่เจ้าโว้ยมึงมาที่หาเล่นอะไรเนี่ยพี่ไอ้แค่
เห็นแก่หลักมนุษยธรรมได้โปรดให้เราข้ามไปรักษาด้วยเถิด
เขมรแดงตายเด้
ระเบิดที่โรงพยาบาลไม่ใช่ฝีมือเรานะ นั่นคือฟ้าผ่าใส่
เขายื่นรายชื่อผู้ป่วยมาให้เรารักษาว่ะ ก็เหลือแต่ห้องเย็นนะที่ยังใช้งานได้ จะรับเข้ามาเลยไหม ที่นี่คือ ส่วนเดียวของโรงพยาบาลที่ยังใช้งานได้ ห้องเย็นเราสงวนไว้สำหรับทหารเขมรเท่านั้นครับ
เห็นแก่หลักมนุษยธรรมได้โปรดให้เรา
สมหน่ายไอ้เหี้ยมึงปล่อยระเบิดใส่ธนาคาร
ผมสดที่บท Crazy Skill ที่ได้มี
เพื่อไปเรียกคลิปแล้วกันนะ โอ้ทุ่มๆเลย เอาจริงกูอยากทำพอลิเคนนะแต่เกมเนี้ยแต่ ตอนแรกกูกะว่าจะถ่ายคลิปพอลิเคนแกล้งเพื่อนไว้แต่ ตอนแรกกูเกือบได้ทำเลยแต่กูลืมไปว่ากูทำอีกเครื่องหนึ่งเว้ยถ้ากูทำเครื่องนั้นมึงจะจำพวกกูมึงจะจำกูไม่ได้เว้ย เพราะชื่อพ่อกูเว้ย ต่อไปดอก อืม แล้วหวานเจี๊ยบแต่เพื่ออะไรเนี่ย ตุ้งตุ้งตุ้งเว้ย ถ้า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 สร้างขึ้นแหละ เมื่อเจสันฝนไป เจสัน หืม อย่าไปนะคะสู้ๆนะอยากให้อยากให้กิวเลิกไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ไหนก็น่ารักเหมือนกันนะ ไปแล้ว เอาหินปักกูไป <laughs> เกลือเลยกูไม่อยากดู โอเคกูโอเคกูจะกลายกูจะกลายเป็น ก็แหบตายก่อนเนี่ย กูขอแหบตายเดี๋ยวเนี่ย เออช่วงนี้ขอโทษนะว่าถ้ากูไม่ไม่ได้อัดคลิปเลย แล้วช่วงนี้ก็จะมีเสียงลมเข้ามาเยอะๆชิบเป่งเลย เนี่ยไอไอเก้าสิบเก้าวันนี่แหละกูติดไม่ชิบเป่งเลยเว้ย กูสามารถเล่นแบบได้เล่นถึงหนึ่งหมื่นวันได้เลยเว้ยถ้ากูถ้ากูแบบถ้ากูแบบไม่นอนไม่นอนเลย ถ้ากูมีแบตด้วยนะแบบไม่งั้นไม่งั้นกูแบตกูได้บวมเลยเว้ย รู้จักคนบวมไหม ก็แค่เปลี่ยนกรณีที่แบบเป็นคนบวมกลายเป็น จะเป็นจะเป็นกูติดบุกูติดเกมจนแบบบวม ชิบหายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวกูกูหาดูดิไปหาดิ ไอ้นี่
On the next episode of The Amazing Digital Circus, everyone gets guns!
เดี๋ยว
That's really all there is to it. <laughs> It's the showdown of the century! Century. Century.
ฮะ
Three teams face off in a non-stop action-filled hootenanny that you won't...
ขอปิดเสียงก่อนเลย
I'm not sure this is really what we need right now.
Only one team will come out victorious in our longest episode yet.
อ้าวไอ้เหี้ ย เกนไอ้เหี้
Over thirty-three minutes?
ยที่ดูได้มึงจะไปไกลนี่เนี่ย
Holy moly! You couldn't cut that down at all?
จากการ์ตูนเด็ก เลยกลายเป็นปืน
Making shows is really hard when you have a cast this big.
สู่ทหารเลย
Wait, who is that?
บอกนั้นมันรู้ว่าทหารไทยอะสู้กับ
Who am I? Well, I'm Mister Gunn.
Not you, Mister Gunn, the other voice.
เขมรอะ
Uh, Mister Who?
ใช่กูว่ามัน
I was supposed to be in this episode, but Kane removed me for being too good.
กูว่ามันรู้ ต่อไปกูจะ หา
Yeah, okay, whatever.
เก่ง
Are we just all in this?
คนจีนด่าคนไทย
ประเทศลือมันเฮงซวย
มือ
ดังขึ้นอีก
ประเทศลือมันไม่พัฒนา เออ กูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว
เออกูรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ประเทศคอร์รัปชัน ประเทศมึงเองเคยตรวจสอบหรือยัง อ๋อลืมไป ตรวจสอบไม่ได้เหมือนกัน รัฐบาลลือมีผล งานอะไรบ้าง
Look at this
กูก็ไม่รู้ เหมือนกัน
I look at this นี่ออกไปเขาลงคลิปแล้วเว้ย
เจ้าบ่าว จะรับท่านแบทท่า
เออว่ะ กูลืมไปว่าเวลากูคลิปลงกูไม่ได้ลงเลยเว้ย
เป็นภรรยาหรือไม่
มัน
และท่านแบทท่า